สิพามาแล่นว่าวครับผม หลังจากจอบลมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยบ่มีลมครับผม มื้อนี้ก็สิพามาจับสัตว์ว่าวว่าวลูกน้อยครับ หรือว่าวสองห้องนะครับ นี่ครับว่าวผมช่วงหลังนี่ครับผม สูงร้อยแปดสิบเซนครับ แต่ว่าหางนี่หางผ้าเหลืองครับผม ผมลองใส่หางบักยาวเบิ่งเด้อหางยาวครับยาวเนี่ยเดี๋ยวดิวัดหางให้เบิ่งครับ ขนาดความยาวของหางนี่มันประมาณจักเมตรครับ ติดทิ่มไว้อาทิตย์หนึ่งเด้อว่าดิมาลองให้พี่น้องเบิ่งมันบ่มีลมนะครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับเสียกครับ เสียกสามมิลครับผมพอวาวดวงใหญ่ครับผมให้เบิ่งสนูครับ นี่ครับ สนูเปิ้นพลาสติกครับ หัวสนูนี่ผู้ใดเฮ็ดคือผมบ่ครับนี่ผมใส่กาวสองหน้าครับ สามเอ็ม ครับพันเอาเลยครับ มันก็เหนียวอยู่เด้ครับ มันสอดเศร้าอยู่เด้เหนียวอยู่ลมแห้งๆนี่ก็บ่บ่แตกออกนะครับ ใส่แท่นขี่สูตรครับ สมัยตะกี้ใส่ขี่สูตรครับ
เฉียบ
ผู้ลงคนหัวทานไฟฉายครับเอาหัวทานไฟฉายมาใส่ สมัยนี้โอ้กาวหลายครับกาวห้อนกาวกาวติดปีกไก่ครับ คนนิยมคือกันกาวติดปีกไก่เนี่ยเอาไฟล้นเนาะเราก็เฮ็ดเป็นใส่หัวสนูครับ มาลองเบิ่งกันครับ มาตรฐานของแท้ครับหางผ้าเหลือง โอ้ตะกี้แต่สมัยเป็นเด็กน้อยจังครับคันว่าวที่ขึ้นดีนี่เขาเจ้าบอกว่าต้องรักผ้าเหลืองพระนะครับ รักผ้าเหลืองพระตากไว้น้ำห้าวครับน้ำวัดถ้าสมัยตะกี้พวกผมก็มาลักเลยครับลักเอาไปเฮ็ดเป็นหางว่าวครับ ของแท้ครับ หางผ้าเหลืองครับ เดี๋ยวผมดิวัดขนาดให้เบิ่งครับว่าความยาวของหางเนี่ยมันดีทำใดโอเคครับผมลมแห้งระยะทางให้เบิ่ง ความยาวเก้าสิบเมตรครับหางหางครับหางยาวหักยาวเนี่ยครับพูนดวงว่าวอยู่ไกลพุ่นครับ ว้าวตื่นเต้นครับ มีลมลมแห้งมื้อนี้ ผมเข้าว่าวเบิ่ง โอ้ ลมแห้งถึงใจครับ เชียงสนูขึ้นจักหน่อยครับ สนูก็เปิดไม้นะครับเปิดเก่ามันแตก เอาขึ้นแล้วครับพูด โอ้ ยังลางงางลางงางไปแล้วครับ หางบุญครับหางยาวครับ เอาครับติดลมนะครับ ติดลมแล้ว โอ้ เซลดีครับ เอวเซ่ครับ ฮอนอยู่ครับ ฮอนเอาฮอน อยากเซ่ไปทั้ง หัวมืออยากน้อยครับผม เอาเอาจุฬาให้งับลงมาหากันเดี๋ยวบัดนี้ โอ้ครับวาวของกันแล้วครับ เบิ้งว่าวจุฬาดิพ่นครับพ่นอยู่ครับ อ้าว อ้าวติดหางอีกละ โอ้เกิดเหตุการณ์วาวของกันขึ้นแล้วครับ เกี่ยวว่าวจุฬาลงน้ำครับ หายากเอ้ยผมไปดึงก่อนครับคุณครับของกันเยอะว่าวจุฬาลากลากหางว่าวลูกน้อยครับ ตกไก่อีหลีครับ หางมันของบ่ยอมหลุดครับ โอเคครับผม เดี๋ยววาวลงกัน โอ้ วาวขาวหางว่าวลูกน้อยผมไปแล้วครับ หางหอยอยู่มันครับ มันซิ่วหางผมไป หางว่าวลูกน้อยครับ วาวของกันน้องหัน ขาดพุ่นครับ รอเข้าวาวขามันครับลากหางอยู่ตรงฟ้าพุ่น ขนาดแลนคนละมองเลยนะครับ ผมมีหางสำรองอยู่ครับ ผมเอาหางสำรองมานำอยู่ ใส่หางเพิ่มเข้าไปไหมครับ ไปแล้วครับบักฮอน ฮอนไปแล้วบักฮอนไปแล้ว โอ้ดิไปต่ำกันกับวาวขาอีกเนาะ เปลี่ยนของถูกไหมครับ คุณครับวาว ย่านไปเกี่ยวกันอีกครับผม สองดวง สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคนเขามาเบิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปครับ ของช่องอีสานบ้านนอกคอกนาครับผม โอ้ชีวิตบ้านนอกบ้านนาครับ ก็มักมวนจังซี่แหละครับผม สืบสานวัฒนธรรมของภาคอีสานกับการเล่นว่าวครับ โอเคนะครับผมสำนี้เลยครับ สวัสดีครับ